หลวงปู่ศิลาสิริจันโท มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องวัตถุมงคลให้โชคลาภและให้เลขแม่น จนมีลูกศิษย์เลื่อมใสศรัทธามากมาย หนึ่งในนั้นคือ หนุ่มกรรชัยที่เคยออกมาเปิดเผยว่าเคยได้รับโชคจากหลวงปู่ ประวัติของหลวงปู่ศิลา ชื่อเดิมของท่านคือ ศิลานินจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่จังหวัดสุรินทร์ ก่อนจะย้ายมาอยู่ร้อยเอ็ด ท่านเริ่มบวชครั้งแรกตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และได้รับฉายานามว่า สิริจันโท แต่หลังจากบวชได้ สิบเอ็ด พรรษา ท่านก็ลาสิกขาออกมาดูแลแม่ที่ป่วย หลังจากนั้นท่านกลับมาบวชอีกครั้งเมื่ออายุ สี่สิบห้า ปี ที่วัดโพสีสะอาด บ้านโพสี ตำบลเชียงขวัญ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบัน หลวงปู่สิริจันโท สิริอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีพรรษา สามสิบสี่ ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านท่าลาด ตำบลยางอูม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์